เอาละครับ วันนี้มาพบกับผม DxNine สี่ วันนี้เราก็จะมารีวิวคีย์บอร์ด จี เค หกหนึ่ง นะฮะ นี่คือรูปตัวกล่องนะฮะ เป็นของ Skylon ที่สั่งมานี่เป็นสีขาวนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือคู่มือนะฮะ จี เค หกหนึ่ง Series อาร์ จี บี นะฮะ เรื่องนี้ไม่มีบลูทูธฮะ คู่มือมันเป็นคู่มือรวมนะฮะ ในกล่องก็มีสายชาร์จ Type C นะฮะ เอาไว้ต่อกับคอมนะฮะ แล้วก็กล่อง กล่อง ไม่แน่ใจว่ากล่องอะไร ผมว่าน่าจะเป็นที่คีบคีย์แคป นี่นะฮะ แล้วก็จะมาแกะกล่องกันเลยครับ นี่ครับ มีที่คีบสวิตช์หนึ่งอัน ก็ที่คีบคีย์แคปหนึ่งอันนะ นะฮะ สายชาร์จนี้เป็นสายชาร์จที่เขาให้มานะ เป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ เอาไว้ต่อกับคีย์บอร์ดกับโน้ตกับคอมนะ ในส่วนของคีย์บอร์ดนะ นี่นะฮะ
คีบออกนะ นี่
ในส่วน feel touch ก็ประมาณนี้ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองโหมดไฟกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ไฟก็จะได้ประมาณนี้นะ วิธีเปลี่ยนแสงนะฮะ กด เอฟ เอ็น นะฮะ กดตรงนี้ และตรงนี้ปรับความเร็วฮะ เอฟ เอ็น แล้วก็ความเร็ว นี่ตรงนี้ฮะ มาตรงนี้ อันนี้ช้า อันนี้เร็วฮะ ใส่ลงนี่นะ อันนี้เป็นสวิตช์ในสวิตช์ จีทารอนนะฮะ red switch งั้นเรามาฟังเสียงของคีย์บอร์ดกันเลยนะ ก็เสียงมีประมาณนี้นะ ก็ในส่วนของเจ้า ที เค หกสิบเอ็ด G หรือ จี หกสิบเอ็ด นะครับ ก็มีประมาณนี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
せーの。ユピユピユピ。よくそんないよ。